ข้าวเม็ดมา เดี๋ยวข้าวเม็ดเทให้ เอาอ่ะ ข้าวเม็ด มา อย่าหนี กินลูก กิน กิน อ่ะ นี่ นี่ อย่าแย่ง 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 แน่ มันเป็นอย่างเงี้ยนะ อย่าดึง นี่ หกหมดแล้วอะ หกหมดแล้ว หมดแล้ว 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 ไอ้ที่เทไม่กินแล้ว หมดแล้วลูก หมดแล้วลูก ไอ้ตาเดียวเลย ไม่ต้องกินเลย ตาเดียวอะ หมดแล้วลูก หมดแล้ว หมดแล้ว เนี่ย หมดแล้ว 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 โบเบ หมดแล้วลูก หมดแล้ว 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 อ้าว อันนี้ปากมันมีแต่แผลนะ ฮะ มาจากไหนอีกแล้ว มีแต่แผลเนี่ย โอ้